การลงทุน ชวนมาเรียนรู้โลกของ Forex ที่มันสนุกสนานภาษาเข้าใจง่าย ไม่ซับซ้อนที่เราเรียนกัน ติดตามกันเข้ามาชีวิตการลงทุนจะไปไกลกว่าเดิม มาเทรดกับเรา มาเรียนรู้กัน ที่เพจอนุบาลการลงทุนวิเคราะห์กราฟทุกวัน ไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหวชวนทุกท่านมาติดตามให้เรารวมเดินทางไป กราฟอาจซับซ้อน แต่ที่นี่ไม่ยากเลย เราจะช่วยกันแกะสลักทุกข้อมูล ทุกคำวิเคราะห์ แต่ละเส้น แต่ละจุด ชวนเพื่อนเพื่อนมารวมทางในโลกการเงินที่ไม่มีสิ้นสุด มาเทรดกับเรา มาเรียนรู้กัน ที่เพจอนุบาลการลงทุนวิเคราะห์กราฟทุกวัน ไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหวชวนทุกท่านมาติดตามให้เรารวมเดินทางไป แม้กระแสจะไหล แต่เราไม่หวั่นไหว เพราะที่นี่มีคำแนะนำที่ทำให้เราสามารถยืนหยัดในโลกที่เต็มไปด้วยความผันผวนเพลงนี้พร้อมพานำทางสู่ความสำเร็จ มาเทรดกับเรา มาเรียนรู้กัน ที่เพจอนุบาลการลงทุนวิเคราะห์กราฟทุกวัน ไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหวชวนทุกท่านมาติดตามให้เรารวมเดินทางไป วันนี้เราเดินทางมาไกล และเราจะไปด้วยกัน อนุบาลการลงทุน ไม่แค่เทโร แต่เราเรียนรู้ที่จะเติบโตบนเส้นทางนี้ร่วมกัน แม้ได้มีชื่อว่าอนุบาลการลงทุน ชวนมาเรียนรู้โลกของ Forex ที่มันสนุกสนานภาษาเข้าใจง่าย ไม่ซับซ้อนที่เราเรียนกัน ติดตามกันเข้ามาชีวิตการลงทุนจะไปไกลกว่าเดิม มาเทรดกับเรา มาเรียนรู้กัน ที่เพจอนุบาลการลงทุนวิเคราะห์กราฟทุกวัน ไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหวชวนทุกท่านมาติดตามให้เรารวมเดินทางไป กราฟอาจซับซ้อน แต่ที่นี่ไม่ยากเลย เราจะช่วยกันแกะสลักทุกข้อมูล ทุกคำวิเคราะห์ แต่ละเส้น แต่ละจุด ชวนเพื่อนเพื่อนมารวมทางในโลกการเงินที่ไม่มีสิ้นสุด มาเทรดกับเรา มาเรียนรู้กัน ที่เพจอนุบาลการลงทุนวิเคร ราะห์กราฟทุกวัน ไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหวชวนทุกท่านมาติดตามให้เราร่วมเดินทางไป แม้กระแสจะไหล แต่เราไม่หวั่นไหว เพราะที่นี่มีคำแนะนำที่ทำให้เราสามารถยืนหยัดในโลกที่เต็มไปด้วยความผันผวนเพลงนี้พร้อมพานำทางสู่ความสำเร็จ มาเทรดกับเรา มาเรียนรู้กัน ที่เพจอนุบาลการลงทุนวิเคราะห์กราฟทุกวัน ไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหวชวนทุกท่านมาติดตามให้เราร่วมเดินทางไป วันนี้เราเดินทางมาไกล และเราจะไปด้วยกัน อนุบาลการลงทุน ไม่แค่เทโร แต่เราเรียนรู้ที่จะเติบโตบนเส้นทางนี้ร่วมกัน แม้ได้มีชื่อว่าอนุบาลการลงทุน ชวนมาเรียนรู้โลกของ Forex ที่มันสนุกสนานภาษาเข้าใจง่ายไม่ซับซ้อนที่เราเรียนกัน ติดตามกันเข้ามาชีวิตการลงทุนจะไปไกลกว่าเดิม มาเทรดกับเรา มาเรียนรู้กัน ที่เพจอนุบาลการลงทุนวิเคราะห์กราฟทุกวัน ไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหวชวนทุกท่านมาติดตามให้เราร่วมเดินทางไป กราฟอาจซับซ้อน แต่ที่นี่ไม่ยากเลย เราจะช่วยกันแกะสลักทุกข้อมูล ทุกคำวิเคราะห์ แต่ละเส้น แต่ละจุด ชวนเพื่อนเพื่อนมารวมทางในโลกการเงินที่ไม่มีสิ้นสุด มาเทรดกับเรา มาเรียนรู้กัน ที่เพจอนุบาลการลงทุนวิเคราะห์กราฟทุกวัน ไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหวชวนทุกท่านมาติดตามให้เราร่วมเดินทางไป แม้กระแสจะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะคะ มาเริ่มเดี๋ยววันนี้เราจะมาวางแผนเทรดกัน ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่เข้ามาแล้วรบกวนนะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้กับข้าพเจ้าด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่รายการ KruJeab พอดแคสต์นะคะในช่วงเช้านั่นเอง วันนี้นะคะก็ต้องบอกว่าจะเป็นวันที่พวกเราอาจจะต้อง เรียกว่ายังไงอ่ะ จะต้องจับตาแหละนะคะ จะต้องจับตานะคะว่ามีโอกาสไหม จะเป็นอย่างไรนะคะ โอเค เดี๋ยวก่อนที่จะพูดคุยนะคะ ก็มาสรุป ในเรื่องของมุมมองก่อน <coughs> นะคะ สรุปในเรื่องของมุมมองแล้วก็ในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยกับ กับ ในลักษณะของทองคำแล้วกันนะคะ ประเด็นแรกนะคะ ประเด็นแรกที่อาจจะต้องพูดคุยกันนะคะ ก็คือในเรื่องของ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะ อย่างแรกเลยนะคะ คือสิ่งที่มองเนี่ย คิดว่านะคะ จากที่คาดการณ์ทั้งหมดเนาะเพื่อนๆ จากที่เราคาดการณ์หรือว่าจากที่เราคุยกันนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ก็คิดว่านะคะ คิดว่าน่าจะไม่เกินเลยจากสิ่งที่พวกเราคิดกันนะคะ ก็คือเฟดเนี่ยน่าจะมีการประกาศในส่วนของอัตราดอกเบี้ยนะคะ น่า น่าจะมีการประกาศในเรื่องของอัตราดอกเบี้ย แล้วก็ คาดการณ์ว่าจะ ลดอัตราดอกเบี้ยแหละนะคะ แต่ว่าสิ่งที่มอง สิ่งที่มองนะคะ คือจากสถิติย้อนหลังเฉลี่ยเลยนะคะเพื่อนๆ ถ้าเฟดเริ่มลดอัตราดอกเบี้ยนะคะ ทองคำมักจะบวกเฉลี่ยนะคะ หกเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นภายในหนึ่งปีนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มองก็คือขาขึ้นยังคงเป็นตัวแปรใหญ่หรือว่าจะเป็นสิ่งที่เราคาดการณ์นะคะ ทีนี้สิ่งที่เราจะต้องดูถัดไปก็คือในเรื่องของท่าทีเฟดนะคะว่าถ้าเฟดเนี่ยมีทีท่า hawkish นะคะ ก็คือเข้มงวดขึ้นดอกเบี้ย คงดอกเบี้ยสูงนานกว่าที่คาด อัตราดอกเบี้ยจะสูง bond yield สูง ทองร่วง แต่ถ้าเฟดนะคะมาทีท่าผ่อนคลายหรือเรียกว่า dovish นะคะ ก็คือผ่อนคลายส่งสัญญาณ <coughs> ลดดอกเบี้ยเร็วเกินคาดเนี่ย ดอลลาร์อ่อน ต้นทุนทองคำลดลง ทองมักจะพุ่งนะคะ แต่สิ่งที่พวกเราจะต้องจับตา เราจะต้องมาจับตาในเรื่องของ การแถลงข่าวของประธานเฟดนะคะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยก็พลิกเกม พลิกเกมจากการประกาศอัตราดอกเบี้ยไป ภายในไม่กี่นาทีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย หนึ่ง สิ่งที่พวกเราจะต้องรู้ให้ทันก็คือสิ่งที่ตลาดคาดนะคะ ว่าตลาดคาดการณ์อย่างไร เป็นไปตามคาดหรือไม่เป็นนะคะ สอง ตอนประกาศ <coughs> กับตอนแถลงข่าวนะคะ ว่านายเจอโรม พาวเวลเนี่ยเขาจะออกมาเป็นอย่างไรนะคะ ประเด็นถัดมาที่เราจะต้องพูดคุยกันก็คือในเรื่องของคำว่า sell on fact นะคะ คือตลาดเนี่ยมี ตอนนี้ลักษณะของตลาดเนี่ยมันเหมือนกับการ price in price in นะคะ ก็คือ นักลงทุนเนี่ยเก็งกันไปล่วงหน้าแล้วนะคะ ว่าจะมีการลดอัตราดอกเบี้ยทำให้ทองเนี่ยขึ้นมาอย่างต่อเนื่องอย่างรุนแรงด้วยนะคะ เพราะข่าวอ่ะข่าวออกมาตามคาดเนี่ยอาจจะไม่ได้มีเซอร์ไพรส์นะคะ แล้วก็คนขายทำกำไรเกิดขึ้น เขาจะเรียกว่า sell on fact นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มองนะคะ ก่อนข่าวเนี่ยราคาอาจจะเคลื่อนตามตลาดคาดหวัง คือมีการพุ่งขึ้นไป พอหลังข่าวนักลงทุนเนี่ยมีการเทขายทำกำไรออกมา เกิดแรงกดดันราคาชั่วคราว อันนี้คือสิ่งที่คิดไว้ แต่อาจจะไม่ใช่แบบนี้ก็ได้นะคะ อาจจะไม่ใช่แบบนี้ก็ได้ ทีนี้ตัวอย่างตัวอย่างจริงที่เคยเกิดขึ้นในตลาดทองคำเราต้องบอกนะว่าในพฤษภาปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ เฟดเนี่ยขึ้นดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตามคาดทองร่วงแรงในชั่วโมงแรกนะคะ แต่ภายหลังเนี่ยเจอโรมพาวเวลเนี่ยก็ส่งสัญญาณว่า ไม่ขึ้นแรงเกินไปนะคะ ส่งสัญญาณไม่ขึ้นแรงจนเกินไปจนทอง rebound กลับนั่นเอง <coughs> ถัดมาในในเดือนสิงหาคมนะคะ เดือนสิงหาคม เอ่อที่แจ็คสันโฮนะคะ ตลาดคาดว่าเฟดจะเริ่มลดอัตราดอกเบี้ย ทองพุ่งล่วงหน้า แต่พอพาเวลพูดออกมาตามที่คาดจริงๆ ก็คือเกิดแรงแรงเทขายและเรียกว่า sell on fact ก่อนที่จะกลับมาฟื้นในวันถัดไปนั่นเองนะคะ สรุปนะคะสิ่งที่จะบอกก็คือ มีโอกาสสูงไหมที่จะเกิด sell on fact หลังจากที่ตลาดเดาได้ถูกว่าเฟดจะทำอะไรเนี่ยนะคะ ก็มีมีโอกาสสูงนะคะ ซอสมะเขือ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องระวังนะคะก็คือเข้า position นะคะ ในเรื่องของการเข้า position เนี่ยราคาอาจจะสวิงไปสวิงมานะคะ ก่อนที่คือสวิงในช่วงประกาศอัตราดอกเบี้ยแหละนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่าอย่างนี้นะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆยังไม่มีกลยุทธ์ในการเทรดว่าเฮ้ยเราจะเข้าตรงไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ยังไม่ต้องเทรดรอไปก่อนเลยนะคะ รอให้จบทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่ว่าก็ต้องบอกนะคะว่าสถานการณ์เนี้ย อ่ามันเป็นสถานการณ์ปกติที่มันจะเกิดขึ้นอยู่แล้ว มันเป็นสถานการณ์ที่แบบเฮ้ยพวกเราจะเจอกันอยู่แล้วว่าว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้นได้ <coughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่พวกเราจะต้องเข้าใจมันนะคะแล้วก็แล้วก็ ดูแนวโน้มว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงเนี่ยนะคะ ก็คือหนึ่งแหละอาจจะ <coughs> ทำไมวันนี้เสียงเป็นอย่างนี้วะ <coughs> หนึ่งแหละนะคะ ก็ต้องมีพวก stop loss นะคะ หรือว่าอาจจะไม่เทรดในช่วงข่าวนะคะอ่ะทีนี้ <coughs> เดี๋ยวเรามาพูดกันในโซนของการวางแผนทางเทคนิคนะคะ หลังจากที่เราพูดไปแล้วในเรื่องของ มุมมองเนาะนะคะในพูดในเรื่องของมุมมองนะก็ต้องบอกว่าเอ้าสถานการณ์ตอนนี้อย่างไรดี สถานการณ์อย่างตอนนี้พวกเราจะทำอย่างไรจะวางแผนเทรดอย่างไรอะไรเงี้ย ก็สำหรับเรานะเทรนด์มันเป็นเทรนด์ขาขึ้นแหละ ถึงแม้ว่าณปัจจุบันเนาะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเห็นที่หน้าจอเนี่ย ก็จะเห็นในลักษณะของเอ่อ ยืดนะคะ จะเห็นในลักษณะของการเกิด bearish divergence นะคะ การเกิด bearish divergence เนาะเพื่อนๆเห็นหน้าจอชัดเจนอยู่เนาะใช่ไหม ขยับก่อนนะคะ อืม อืม <coughs> ทีนี้ลักษณะของการเกิด bearish divergence เนี่ยอาจจะมีโอกาสนะคะเพื่อนๆที่ทำให้ราคาเนี่ยลงไปพักฐานตามที่พูดก็คือ sell on fact แหละ เออ อาจจะเป็นแบบนั้นไปก็ได้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวพูดแบบนี้ก่อนนะคะ ก็ต้องบอกวันนี้นะว่าสิ่งที่พวกเราจะต้องรอเนี่ยก็คือรอว่าเจอโรมพาวเวลเนี่ยจะพูดอะไรนะคะ ส่วนเรื่องการลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยน่าจะแน่นอนแล้วก็ราคา price in คือราคาขึ้นไปเป็นหมดแล้วนะคะ สิ่งที่ต้องรู้ก็คือ dot plot นะคะว่าเฟดเนี่ยนะคะมีความคิดเห็นอย่างไรนะคะ แล้วก็แล้วก็จะมีแนวทางอย่างไร แต่อย่าลืมถ้าเขาลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยในระยะยาวทองก็จะขึ้น <coughs> ทีนี้นะคะ มองแบบนี้นะคะ มองว่า หนึ่ง กรณีนะว่าทองคำเนี่ยมีโอกาสย่อพักฐานนะคะ มีย่อพักฐานนะ เพราะฉะนั้นระมัดระวังการย่อแรง ถ้าสมมุติว่าย่อแรงเนี่ยนะคะ ใครที่ระมัดระวังตัวหรือว่าใครที่มองว่าเฮ้ยฉันจะต้อง ฉันไม่อยากเสี่ยงเยอะนะคะ ก็อาจจะไปรอแบบแนวรับด้านล่างเลยนะคะ อาจจะไปรอในโซนแนวรับด้านล่างเลยคือ สามพันหกร้อย เออ สามพันหกร้อย กันไปเลย ประมาณนี้มีโอกาสนะ มีโอกาสลงไปถึงนะ อาจจะลงไปถึง สามพันหกร้อย หรือว่าประมาณ สามพันหกร้อยห้าสิบ อ่า หรืออาจจะ สามพันหกร้อย เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการนะคะ ถ้า อยากจะเทรดคันไม้คันมือเทรดด้วย lot size น้อยๆนะคะ เทรดด้วย lot size น้อยๆ แล้วก็ไปรอในโซนด้านล่างนะคะ ไปรอในโซนด้านล่าง มีโอกาสไหมที่ราคาเนี่ยจะขึ้นไปถึง สามพันแปดร้อย ก็ต้องตอบว่ามีนะคะ มี แต่ว่าโอกาสพักฐานก็มีเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น หนึ่ง มุมมองนะคะ ยังมองว่าเทรนด์เนี่ยมันยังเป็นเทรนด์ขาขึ้นอยู่ <coughs> มันยังเป็นเทรนด์ขาขึ้นอยู่นั่นแหละนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงจะให้โอกาสกับฝั่ง buy เหมือนเดิมนะคะ แต่ ระมัดระวังและไปรอโซนล่าง อันนี้คือแนวทางที่คิดเอาไว้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวในห้องเนี่ยเดี๋ยวคงจะพูดคุยกันอีกที แล้วก็วางแผนเทรดกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ สรุปนะคะ กราฟมีแนวโน้มที่จะขึ้นต่อได้อ่านะคะ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะขึ้นต่อไปถึง สามพันแปดร้อย ก็มีโอกาสนะคะ แต่ก็มีโอกาสพักตัวนะคะ ซึ่งจุดพักตัวเนี้ยอาจจะต้องรอในเรื่องของการที่ว่านายเจอโรมจะพูดออกมาอย่างไร ถ้าเขาพูดออกมาในลักษณะยอมรับว่าเฮ้ยเศรษฐกิจแย่มากตัวเลขการจ้างงานแย่ทองพุ่งเลยนะคะ พุ่งต่อไปแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูสถานการณ์กันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันเนาะ ตีหนึ่งมีข่าววันนี้นะคะ เรามาระวังกันด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของแผนเทรดก็บอกไปแล้วเรียบร้อยนะคะ คิดว่านะคะน่าจะไม่พ้นจากสิ่งที่คาดการเอาไว้แหละเต็มที่เนาะ หนึ่ง ถ้าย่อลงมาอย่างนี้นะคะ หรือว่าอาจจะ ย่อลงไปแบบนี้นะคะ อันนี้คือสิ่งที่คิดนะคะ เพราะฉะนั้นก็แนวทางประมาณนี้อาจจะมีโอกาสย่อลง ย่อลง แต่ก็สุดท้ายจะกลับมาขึ้น ถ้าลดอัตราดอกเบี้ยตามสถิติแล้วยังไงก็ขึ้น แต่ว่าอาจจะไม่ได้ขึ้นเลย นั่นเอง อันนี้คือสิ่งที่พวกเราจะต้องระมัดระวังแนวทางเนาะนะคะ คุณฟิลนะคะ รอรับซื้อตอนราคาที่เท่าไหร่นะคะ ก็โอ้โห โซนแรก สามหกห้าหก โซนที่สอง สามพันหก ไกลมากนะคะ เอาเผื่อไว้ก่อน เผื่อมันสวิงแรงเนาะนะคะ เทรดเราเราประมาณนี้เลย คิดไว้ก่อนเลยนะคะ ว่าถ้ามันสวิงแรงจะยังไง แล้วก็ถ้าหลุด สามพันหก คัดก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็เกิด bearish divergence ด้วยอาจจะมีโอกาสย่อตัวได้นะคะ โอเคบอส สมาชิกทุกท่านนะคะอ้าวสวัสดีคุณกนกรัตน์ คุณพี่วิชัยนะคะ ก็น่าจะประมาณนี้นะ อ่า โอเค ทำไมหน้าจอ อ่า มาแล้ว <coughs> เพื่อนๆ สามสิบหก ท่านที่เข้ามาอยู่ใน YouTube Facebook นะคะ เพื่อนๆ เข้าใจตรงกันนะ โอเค เข้าใจในสิ่งที่เราพูดเนาะ แล้วก็แผนเทรดเรียบร้อย เดี๋ยว <coughs> เดี๋ยว เอ่อ ในช่วงหนึ่งทุ่มเนี่ยจะมีไลฟ์ของคุณก๊อตเนาะ แล้วก็ในช่วงสามทุ่มครึ่งก็จะมีไลฟ์ของเราเหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เพื่อนๆก็สามารถติดตามเราได้ แล้วเดี๋ยวเราคงจะไลฟ์เทรดในช่วงกลางคืนแหละนะคะ ช่วงกลางคืนแล้วก็ค่อยมารายงานผลกันในตอนเช้าเนาะนะคะ คงจะไม่ได้อยู่ในช่วงตอนตีหนึ่งหรอกนะคะ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ โอเคนะคะ กราฟนิ่งมากครับ ตอนนี้คุณฟิวบอกใช่ใช่มันมีโอกาสนิ่งแหละเพื่อรอข่าวนะคะ เพราะแต่ว่ามันนิ่งในทางที่มันลงมานะ วันนี้มันลงมันอาจจะลงมาถึงตรงนี้ สามพันหกร้อยยี่สิบห้า สามพันหกร้อย อะไรเงี้ย มีโอกาสนะ เอ่อ ถ้าเกิดว่าใครเคยดูข่าวเนาะ มันแบบวิ่งขึ้นหมื่นจุดลงหมื่นสอง อะไรเงี้ย ช่วงกราฟอะนะ เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังนิดนึงละกัน เพราะว่ากราฟมันก็วิ่งแรงนะคะ คุณเล็กนะคะ คุณน้ำมนต์ สวัสดีนะคะ คุณน้ำมนต์ดูตามกราฟนะ แล้วเดี๋ยวจะส่งแผนเทรดเข้าไปที่หน้าเพจอีกทีนึง เพื่อนๆก็สามารถติดตามได้นะ โอเค สำหรับเช้าวันนี้ลาไปก่อนนะ เออ วันนี้คนดูเยอะนะ ช่วงเช้าเนี่ยนะคะ รู้สึกดีจังนะคะ รู้สึกมีกำลังใจในการไลฟ์ขึ้นนิดนึงนะคะ <laughs> มีกำลังใจในการไลฟ์ขึ้นนิดนึงด้วยว่าสั้นนะคะ อ้าว โชคดี มีกำไร ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของเพื่อนๆทุกๆคนนะ อ่า ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีนะคะ